ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสินีนาฏอารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นายสุไลมาน รายาโซ ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางจิรพันธ์ศาสตร์สูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองประสงค์ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางปวริศา รันศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองไคร วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองไคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 24 คน และนักเรียนทั้งหมด 306 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิชยามนศรีวิเศษ สรุปผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตลอดระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 2 ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ PLC โดยการประชุมครูและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมจัดทำ วางแผน พัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดกิจกรรมติวเข้มในการทดสอบระดับชาติ O-NET NT RT และเตรียมความพร้อมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ร่วมคิดวิเคราะห์ คัดกรองผู้เรียน สนับสนุนให้ครูสร้างสื่อ นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีทันสมัย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning มีความรู้ สมรรถนะ ทักษะ ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ มีวิจัยชั้นเรียนครบทุกกลุ่มสาระ ครูได้รับการนิเทศและนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี และระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีรูปแบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง เป็นแบบอย่างได้ ซึ่งได้รับรางวัล Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม มีหลักสูตรท้องถิ่นที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ ในระดับดีเยี่ยม มีกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงไก่ ตลอดจนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อสร้างความตระหนักให้ผู้เรียนรู้จักอดออม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติงานทั้ง 4 ฝ่าย ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองผ่านกิจกรรมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาเครือข่าย กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมระดมทุนเพื่อการศึกษา กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและตามความถนัด ได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดทักษะและกระบวนการเรียนรู้ ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ได้รับทุนช่วยเหลือต่างๆอย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการพัฒนาตนเอง โดยการอบรมสัมมนาทางรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สถานศึกษาได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น กิจกรรมเลี้ยงน้ำชาการกุศล ทั้งนี้ยังดำเนินการด้านอาหารกลางวัน ตามหลักไทยสคูลลันช์จนได้รับรางวัลประเภท สถานศึกษาใส่ใจสุขภาพผู้บริโภค และรางวัลโรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าร่วมคิดค้น พัฒนา นวัตกรรมเพื่อใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ Soft BKK Model เพื่อเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาของผู้เรียน และร่วมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง เช่น กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานอาชีพ กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1,000 ผัก โดยใช้รูปแบบคลองไคลโมเดล ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโรงเรียนได้อย่างพอเพียง และมีความสุข ปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ครูนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน และพัฒนาต่อยอดผู้เรียนที่มีความสามารถให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เช่น ความสามารถทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ และฟุตบอล สถานศึกษาได้นำนวัตกรรมที่สร้าง เผยแพร่ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย นำไปใช้ในการจัดการเรียนของครู จนได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาวระดับทอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การประกวดคลิปวิดีโอ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทกลุ่มยุวเกษตรดีเด่น ระดับจังหวัด ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าร่วมพัฒนาและสร้างเครือข่ายกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อร่วมกันดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องและทั่วถึง ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม ผู้เรียนเป็นวิทยากรรุ่นจิ๋ว สอนศิลปะป้องกันตัว ประเภทมวยไทยให้แก่โรงเรียนบ้านท่ามะพร้าว ครูเข้าถึงและให้ความร่วมมือในการสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่ชุมชน ได้แก่กิจกรรม To be Number One กิจกรรมต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมเลี้ยงน้ำชาการกุศล ศึกษา มีเครือข่ายในการประสานความร่วมมือ เพื่อพัฒนาองค์กร มีการให้บริการหน่วยงานและประชาชนในด้านต่างๆ เช่น การให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ของโรงเรียน เช่นเทศบาลตำบลคลองพลพัฒนา สาธารณสุขอำเภอ ชุมชนหมู่บ้าน ให้บริการด้านวิชาการเช่น ครูเป็นวิทยากรแกนนำกิจกรรม To be Number One เป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง วิทยากรเยาวชนรุ่นใหม่ต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้า วิทยากรแกนนำด้านหลักสูตร และงานจิตอาสาต่างๆ เช่น กิจกรรมทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรมอาสาสมัครโครงการรักน้ำ โครงการปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนสู่ทะเล กิจกรรมงานเลี้ยงน้ำชา กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมฟุตบอลการกุศล ทั้งนี้ได้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ให้หน่วยงานภายนอกทราบ ผ่าน Facebook กลุ่มไลน์ห้องเรียน กลุ่มไลน์คณะกรรมการสถานศึกษา และกลุ่มไลน์กิจกรรมกระบี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ ทักษะที่ได้มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาและงานในหน้าที่ ขยายผล เพื่อพัฒนาครู พัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ ได้แก่ การประชุมร่วมกับผู้บริหารในเครือข่าย การศึกษาดูงาน อบรมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ การบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจพอเพียง การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และการใช้หลักสูตรท้องถิ่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทสมาชิกเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด ครูได้รับการพัฒนาตนเองตามวิชาชีพ เช่น รางวัลพฤหัสบดี ระดับจังหวัด รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี รางวัลชนะเลิศ ประเภทที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด การเลื่อนวิทยาฐานะในตำแหน่งครูชำนาญการ และครูชำนาญการพิเศษ สถานศึกษามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ และโรงเรียนในเครือข่าย เช่น การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น โครงการสถานศึกษาสีขาว และโครงการโรงเรียนคุณธรรม จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับทุกฝ่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้าง ร่วมพัฒนา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม มีความรู้ ปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ